สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงมณิชากุลสุบำรุงชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงธีรวัฒน์ปินไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อเบนค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงธีรพัฒน์ชมฉ่ำชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปียรัตน์บุญวันชื่อแพรวค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงสุวรรณจันทร์เอกจันทราชื่อเล่นชื่อพิมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุกิจสมภารักษ์ชื่อเล่นชื่อมอสครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจักรินทร์มนพชื่อเล่นชื่อชูครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิกรเกตชื่อเล่นชื่อเกียวครับ สวัสดีครับเด็กชายเด็กชาย ครับผมชื่อเด็กชายที่ผมเป็นสงฆ์ชื่อเล่นชื่อเบคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม 5 กลุ่ม Tinker นะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหลังอาคาร 6 เป็นบริเวณที่เผาขยะนะคะ เราจะพาไปชมสถานที่กันนะคะ นี่ค่ะเขากำลังเผาขยะอยู่นะคะ แล้วควันของขยะก็จะลอยขึ้นไปบริเวณของอาคารของเรานะคะ ก็คืออาคาร 6
ซึ่งห้องเราได้รับ ลมปะทะเต็มๆนะคะทำให้ได้กลิ่นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นเหม็นจากการเผาขยะนะคะ ก็จะมี ควันลอยขึ้นมานะคะ เดี๋ยว
กูกำลังถ่ายอยู่
รู้ไหม
เอ้ย
รู้ไหม โอ้ยช่วยบอกปัญหาหน่อยค่ะปัญหา
ปัญหาเป็นไงบ้างครับ
ปัญหา ความคิดนะคะที่ขยะลอยขึ้นไปคุณคิดยังไง
คุณคิดยังไงกับกลิ่นขยะลอยคะ คุณต้องการทางแก้ไขยังไงคะ พูดแรงๆไม่ได้ยินเลย
นะคะเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ ผลกระทบจากการ จากพิษจากมลพิษทางขยะนะคะ อากาศเสียเกิดจากมลพิษทางขยะ 1. อากาศเสียเกิดจากการเผาขยะกลางแจ้งก่อให้เกิดควันและสารพิษทางอากาศทำให้คุณภาพอากาศเสื่อมโทรม 2. น้ำเสียเกิดจากกองขยะบนพื้นเมื่อฝนตกลงมา ก็จะเกิดน้ำเน่าเสียสกปรกไหลลงสู่แม่น้ำนะคะ 3. แหล่งพาหะนำโรคเกิดจากกองขยะบนพื้นทำให้แหล่งเพาะพันธุ์ของหนูและแมลงวันเป็นต้น ซึ่งเป็นพาหะนำโรคติดต่อทำให้มีผลกระทบต่อสุขภ พอนามัยของประชาชน 4. เหตุรำคาญและความไม่น่าดูเกิดจากการเก็บขยะขนขยะไม่หมด รวมทั้งการกองขยะบนพื้น ส่งกลิ่นเหม็น รบกวนประชาชนและเกิดภาพที่ไม่สวยงามนะคะ เหมือนดั่งภาพข้างหลังของเรานะคะ
ซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรานะคะ ก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคระบบทางเดินอาหาร เกิดจากเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เช่นไวรัส ราแบคทีเรียใน ขยะมูลฝอยที่ตกค้างบนพื้น จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของหนูยุงแมลงสาบและแมลงวัน
เอาแล้ว
โรคภูมิแพ้เกิดได้จากการสูดดมฝุ่นละอองที่ปลิวฟุ้งกระจายมาจากเศษขยะชนิดต่างๆ
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ
ซึ่งพวกเราขอจบการรายงานแค่นี้ค่ะ
ค่ะสาเหตุในการเผาขยะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาเหตุหลักๆก็มี 2 คือ 1 เนื่องจากมีจำนวนขยะที่มากจนเกินไปทำให้ต้องมีการเร่งเผาขยะค่ะ แล้ว ที่ 2 นะคะ คือไม่มีพื้นที่เผาขยะที่มากเพียงพอค่ะ จากสถานการณ์นะคะ เนื่องจากโรงเรียนเรานั้นมีจำนวนนักเรียนที่มาก ทำให้มีจำนวนขยะอยู่ตามที่ต่างๆของโรงเรียนภารโรงก็จะนำขยะนั้นๆมา ไว้ที่หลังอาคาร 6 ซึ่งเป็นที่เผาขยะ แต่ไม่มีเทศบาลมาเก็บเอาไป จึงทำให้ต้องมีการเร่งเผาขยะเพื่อให้มีพื้นที่เผาขยะมากขึ้นค่ะ
มันยังไงมันรู้สึกมัน ถามว่าครูก็ห่วงสุขภาพนักเรียน คนที่อยู่ไกลไม่รู้หรอกเขาก็อยากให้เผาให้มันสะอาด แต่พวกเรานั่งอยู่นี่พวกเราสูดดมครูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาสูดดมกับพวกเรา ถึงแม้วันหนึ่งจะมาสอนแค่วันละคาบสองคาบ แต่ก็รู้สึกว่า สุขภาพครูก็บั่นทอนไปเยอะครูยิ่งมีโรคปอดไม่ดีอยู่ เขาบอกให้ระมัดระวังเรื่อง ควันเรื่องอะไรเรื่องฝุ่นเพราะครูก็เป็นคนหนึ่งที่รับผลกระทบ ก็มีส่วนทำให้สุขภาพครูเสียไปเหมือนกัน นักเรียนยิ่งดมอยู่ทุกวัน นะ เพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกเธอก็รับกลิ่นเหม็นวันไหนแดดออกเขาก็มาเผาขยะ แสบจมูกทั้งวัน และพวกเธอสูดมาเป็นเวลากี่ปีแล้ว3 ปีใช่ไหมเพราะครูก็สงสารถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้โรงเรียน หาที่ทิ้งขยะกำจัดขยะให้ได้คุณภาพกว่านี้ ก็มีอย่างนี้นะคะ
สวัสดีคุณปอเปียะนะคะ วันนี้พวกเรากลุ่ม Tinker นะคะ จะมาถามเกี่ยวกับ ควันที่ส่งผลกระทบต่อคุณปอเปียะนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะเหม็นเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุณครูก็จะ พูดประมาณว่าเออพวกเธออยู่ได้ยังไงอ่ะขนาดครูมาสอนแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ ขยะมันก็แบบทำให้ครูปวดหัวครูปวดหัวแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นโรคหวัดด้วยนะคะ ก็ ควันจากมลพิษพวกนี้มันก็ลอยเข้าจมูกก็จามฟิตๆอยู่นั่นแหละนะคะ ก็อยากให้ ทางโรงเรียนเนี่ยช่วยหน่อยว่า ช่วยให้แบบห้ามให้ลุงภารโรงเผาได้ไหมอะค่ะ
แต่ถ้าห้ามไม่ได้ล่ะคะจะทำยังไงอะ
ก็ เผาหลังเลิกเรียนนะคะแบบเผา2-3 ทุ่ม4-5-6 ทุ่มก็มาเผาอะค่ะ ตอนนักเรียนไม่อยู่อ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบมาเผาแบบนี้มันเป็นมลพิษมากอะไรเงี้ย เห็นไหมเนี่ย ห้องข้างๆเขาก็เปิดคอนเสิร์ตซิงเกิลใหม่อยู่เลยเนี่ยพี่โออ่ะ
ดิฉันก็ขอขอบคุณคุณเบียร์มากนะคะ